นัท นิสามณีบอกแบบนี้ หลังมีดราม่าพูดคำต้องห้ามในสนามบิน สืบเนื่องจากประเด็นร้อนแรงสำหรับดราม่าของนัท นิสามณีได้พูดคำว่าลูกชิ้นปลาระเบิด ขณะอยู่ที่สนามบินซึ่งคำว่าระเบิดเป็นคำต้องห้ามพูดในสนามบินเด็ดขาด ล่าสุด เธอได้เคลื่อนไหวถึงประเด็นดราม่านี้แล้วค่ะ โดยโพสต์ผ่านสตอรี่อินสตาแกรม @nisamaninude บอกว่า นัดมาอธิบายทุกอย่างที่มาเจตนาทั้งหมดแบบละเอียดแล้วนะคะที่รายการเครื่องหมายสี่เหลี่ยมปากสว่าง เวลาเป็นดราม่าคนจะโกรธหรือเรื่องจะแรงเกินไปมาก ขอบคุณหลายๆคนที่เป็นห่วงและเข้าใจมาก แต่เอาจริง สื่อหลายๆสื่อต้องหยุดจั่วหัวแบบเกินจริง พาดหัวข่าวว่านิสาท้ากฎหมายพูดระเบิดกลางสนามบินคือ บิดเบือนมากๆไปมาก ขอแจ้งตรงนี้เป็นการคุยเล่นกับเพื่อนเชิงถามด้วยซ้ำว่า ถ้าเราพูดว่าอยากกินลูกชิ้นปลาระเบิด จะผิดไหม และไม่มีเจตนาจะก่อกวนสนามบินแบบท้าทายใดๆ คือการคุยเล่นในวง และในวันนั้นไม่มีการหยุดไฟบินหรือเหตุการณ์ใดๆ เพราะเป็นการคุยเล่นกันในวง แต่ก็ธรรมชาติของดราม่า ยิ่งปั่นยิ่งแรงยิ่งสะใจตัวนัทเองรู้เจตนาตัวเองว่าเราพูดเพราะอะไร ส่วนคนอื่นอยากคิดยังไงนัทห้ามไม่ได้ แต่อยากให้ดูให้ครบ ไม่ใช่จากหัวข้อหรือแคปชั่นที่ปั่นเกินจริง